สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะอยู่กับผมในเกม Ragnarok Online Server Prontera นะเซิร์ฟเวอร์เราเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกครับรองรับทุกระบบเลยไม่ว่าจะเป็น PC Android หรือว่า iOS นะครับผมนะสามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยนะโอเควันนี้ก็ตามปกคลิปเลยนะครับผมนะมาเสกบอสกันนะครับผมนะก็ทีมงานมีกัน4คนนะมีผมแล้วก็มีคนนี้เท่ๆนะครับผมนะนัทชานนท์นะหรือว่าเจ้าของเพจ 8M Gamer นะครับผมนะแล้วก็คนนี้พีทนะครับผมนะก็เป็นพี่ผมนะเจษดานะครับผมนะเจ้าของเพจสะดุด Channel นะแล้วก็อุจิวะจีซุยนะครับผมนะเพื่อนผมเองนะ TP Gamer TV นะครับผมนะก็คุณเกมนะฮานามิโคโคดาวะอะไรสักอย่างไป4คนนะ4คนแต่5ตัวมันมีหลายตัวนะเพราะว่าแต่ละคนเล่นกันหลายจอนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเปิดเสียงให้ โอเคเดี๋ยวไปลุยเลยนะครับผมนะ หน้าที่ผมเนี่ยก็ ไม่รู้จะได้ทำอะไรนะ มีมอนก็ยิงมีบอสก็ยิงนะครับผมนะ โอเคผมก็ใส่เป็นพวกธนูจม ใหญ่กลางเล็กนะครับผมนะแล้วแต่ว่าเดี๋ยวจะมีบอสอะไรเกิดมาหรือเปล่านะ โอเคเดี๋ยว รอเพื่อนผมนะ ฮัลโหลพวก
ลากมอนลากมอนได้แล้วลากมอน
ลากมอนเอาต้องใช้
อ่ะใครมีโพวกบ้างอ่ะใครมีโพวกเอาแม่ผีมา
เดี๋ยว เนี่ยเดี๋ยว
สตูปสตูป เฮ้ยดักหลอด
นี่ไง
อุ้ยเฮีย Dark Lord อ้า
ดัก วิ่งวิ่งแล้ว
เฮ้ยกูอ่ะกู
โต้ต่อยให้พี่เค้กลงเล็กแล้วโต้ต่อย
เฮ้ย เฮียตัวมันใหญ่เกินน่ะ
เออผม
ลากมาหน้าวาร์ปลากมาหน้าวาร์ป
เฮ้ย Dark Lord มันแพ้อะไรวะ
โฮลี่โฮลี่
แพ้ไฟ เอ้ยโฮลี่
เออ holy ขนาดใหญ่ปะ
โอ้โหต่อย 70,000 ไอ้เหี้ย
ใหญ่แหละเฮียเต็มจอกูเลย
ขนาดใหญ่ขนาดใหญ่
มันต่อยไม่นานมันต่อยไม่นาน
โอ้โหไอ้สัตว์ลวงไปดิ
พี่เค้กเคด้วยซับด้วยนะ
เดี๋ยวพี่ลากมาเล่นหน้าวาร์ปไปก่อนพี่ชวนให้ก่อน
โอเคโอเค
เอามามา
เออ
โอ้ย
สวย
อืม
แล้วก็เข้าวาร์ปเดี๋ยวพี่ดึงให้ก่อนไง พร้อมบอก
มามามา
เดี๋ยวพี่วิ่งดึงให้ก่อน
ปักเอ้า เข้าโดนไหมวะ damage อะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูโดนโคม่าโดนโคม่าเข้าอยู่เข้าอยู่
ไอ้เฮียลูกน้องมันตามกู
พี่เค้ก
เอ้ยกูลากมาหน่อยหนึ่งอะ หรือมันต้องเล่นหน้าวาแบบไม่ต้องลากออกไปใช่ไหม
แสนสี่แสนสี่
ต้องเล่นหน้าวาร์ปต้องเล่นหน้าวาร์ปเข้าออกเอา
เล่นหน้าวาร์ปเล่นหน้าวาร์ป
โอเคโอเค
ไม่ต้องลากไม่ต้องลาก เข้าวาร์ปต่อยเอา พี่เค้กเล็กยัง
ได้ต่อยไปบ้างยังวะ
ต่อยต่อยต่อยหลายหมัดแล้ว ปั้ง
ตายปะ
ยัง
เฮ้ยกูมิดอะทำไมกูมิดวะ
ดักหลอดมันมี skill ไม่ ไม่กี่ up อยู่มั้ง
เปลี่ยนท่าเหรอ
เพิ่มฟรีตัวเองอ่ะ
ต่อย สวยตายปะ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย แอดโหลดด้วย
พี่เล็กแล้วพี่เล็กแล้ว
โอเค
โอเคสวย
เฮ้ย จะออกบอกด้วย
ซับผิดคนพี่
อ่ะซับ
รับแล้วไปเลย
เออ
เฮ้ยหล่นสวยอีโลแจ๋ว
อีลูไปเด้
สวยอีลูหันสี่เว้ย
หนอนเนี่ยบนหนอนเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย ขนาดใหญ่ธนูลูกธนูอะไรก็ได้
ลูกธนู
แล้วมันมาแล้ว
ลูกธนูอะไรก็ได้
<chuckles> แท็บด้วยแท็บไว้
เอ้ยเดี๋ยวผมไป Steel Body
อุ้ยเฮียอุ้ยโดนเจ็บโอ้โหฟอสกูแตกละไอ้เฮียกูแตกว่ะ
เดี๋ยวผมไป Steel Body ชนให้
ต้องลากมาวะ
<laughs> เดี๋ยวนี้นี่ให้อันนี้ลากให้แล้วก็เบิ้ล
อืม
อันนี้ชวนให้มันไม่แรงหรอกนี่แกนได้
เออ
อ่ะตี อุ้ยเฮียไม่แรงวะ
ว่าทำไมผม Steel Body ไม่ติดวะ
โอ้โห
เราต้องเบิ้ลถอยหลังเราต้องเบิ้ลถอยหลังนะ
อุ้ย ไอเฮียบอสอะไม่เท่าไหร่หรอกไอสัตว์ไอตัวที่
โดน skill โดน
อยู่ใต้ตีน
skill โดน skill
ไอตัวที่อยู่ใต้ตีนบอสอะมันเล่นกู
เอ้ยเราลากไปตรงนู้นไม่ได้เหรอ อย่าลากเข้าตี้
แล้วใครลากมาล่ะ เอาผมลากมาแล้วผมไปแล้วผมลากอยู่กดเบิ้ลเลยกดเบิ้ลเลย
เอ้ยแป๊บนึงโดนใบวะไอเฮียยาแก้ใบไม่ได้มาวะ
เอามา เข้าไปซื้อที่ NPC ไอเนี่ย
อ่ะผม Steel Body ละ โอ้นี่
เข้าไปชนเลยโต้
steel แล้วเลยเนี่ย
แป๊บนึงนะ
เอ้ยพี่ฮิวให้โต้หน่อย
ฮิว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 ผมเรื่อยๆฮิวผมเรื่อยๆผม steel ชนให้
โอ้ยมันเดินหลอนไอ้เหี้ย
มันเดินหลอนอยู่โต้พี่เดินหลอนอยู่
โอเคโอเค
เอ้ยเดี๋ยว
โดนคำรามโดนคำรามใส่
แล้วทำไมไม่ตีไอ้คนสติลบอดี้วะ
เออเบิ้ลไปเบิ้ลไปพี่เบิ้ลฟรี
เรื่องมันเยอะป่าวะ
เบิ้ลรัวๆไปเลยเพื่อน
เบิ้ลไปเลย
เบิ้ลรัวๆผม steel ชนให้
แข่งกันฮิวพี่เค้กแข่งกันฮิว
อืม
เอาไอ้เหี้ย
ติดบ้ายติดบ้ายอย่าเขียวอย่าเขียว
เอ้ย
มาดิมาดิ
ฮิวผมเรื่อยๆฮิวผมเรื่อยๆ ติวยังไม่หมดติวไม่หมด50 วิ
เอ้ยมันก็ขยันใบเวน
อมเบิ้ลอยู่วะอ๋ออ๋ออ๋อไอ้เหี้ยเดินหลอนไอ้สัสอ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เดินหลอด
โต้ไม่มีปั๊มเลยเหรอ
เอ้
เอ้ยตายตาย
ย
ตายเว้ยตายเว้ย
ตาย
ก็มาดิเฮ้ยดอกเหลือหันสี่ไปดิ
สวย เออหันสี่ดิ
ไม่ได้ดอกเหลือ
ไอ้เหี้ยก็เอาคนละกีบไป
<laughs> ลากไปก่อนลากไปก่อน
มันจับได้เปล่าไอ้ตัวเนี้ย
เดี๋ยว ไม่เอาลากไปก่อนลากไปก่อน
ขอดีๆหน่อยขอดีๆหน่อย
อย่าตีอย่าไปตีมัน
ลากไปเก็บไว้ใช้ก็ได้ลากไปเก็บไว้ใช้ลากไปเก็บไว้ใช้
เออเอาใช่จะเก็บไว้ใช้ไง
มันลากไม่ได้มันตามไอ้กบอย่างเดียว
มา
อ่า
ฆ่าเลยแม่งเลย
เออมา
อืม
เออเฮียเสียดายไหมพี่
capture monster ว่ะ
มด
อะไรอะ
เอ้ย
โอ้ยเฮีย
มดมันเลี้ยงได้ป่าวะ
<laughs>
เนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยเอาดิ
เฮ้ยนี่
เอ้ย
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
กอบบี้ลีเดอร์นี่กอบบี้ลีเดอร์
สัตว์เอามัน
ไอ้เหี้ยจับไม่ติดไอ้สัส
จับได้จับได้
โอ้โห
ฆ่า
สัตว์จับไม่ติดมันเอากูเลยเวน
เอาเลยจับไม่ติด
เตะลูกแก้วแป๊บ
โคตรสิงเลย
ไอ้เหี้ยของดีนะน่ะ อยู่ไหนอยู่ไหน
เล็กแล้วเล็กแล้ว สวย
ตาย
เยี่ยม
ตายปะ
ตาย
ไอ้เหี้ยจับไม่ติด
ตายตาย
จับไม่ติดก็ต่อยแม่งซะเลย
เอาไอ้เหี้ยเก็บไม่ได้ไอ้สัสเออไว้โง่
เหลือตัวเดียวนะ อ๋อ 300 ชิวสอง มา
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่เป็นไง
กังขาไอ้สัส
กังขามา กังขามาว่ะเฮ้ยล้างง่ายอยู่ต่อยได้
ไอพี่เล็กแล้วไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงลากให้โต้มา
ขา อย่ายิงตาเล็กผมอย่ายิงตาเล็ก ไหนอยู่ไหน
ยังไง
เหี้ยเหี้ยเมกะลิก
วิ่งเข้าไปเลยโต้โต้วิ่งเข้าไปเลย
เมกะลิกเต็มเลย
เออ
สวยสวย
อ่า
โต้โต้โต้ตาปล่อยตายไปเลยโต้ไม่งั้นจะเข้านั่นไงเข้าแล้ว
พี่เล็กแล้วพี่เล็กแล้วพี่เล็กแล้ว
ไม่
เอาเลยเอาเลยปล่อยปล่อยตายไปไม่เป็นไรปล่อยตายไป
ใช่ ใช่ใช่มันต้องปล่อยตาย
ไปตายชุบใหม่ชุบใหม่ชุบใหม่ได้ชุบใหม่ได้
ปล่อยตายไปไม่เป็นไร
พี่เล็กแล้วโอเคให้เราใช่ไหม
เดี๋ยวแล้ว
มาดิมาดิมายัง
ไปซับแล้ว
ครับ
นาตี้เลยเข้านาตี้เลย
ต่อยดิโอ้โหแม่งวิ่งเร็วชิบหาย เออเฮ้ยตาย
เฮ้ยมึงสวย
เอ้ยตายแล้ว
เฮ้ยทำไมมันน้อยทำไมเลือดมันน้อยยังไง
เก็บเลย
หรือมันน้อยกังขา
เฮ้ยมาว่ะ
อะไร
เชี่ยหินตีคอร์ส
ใช่ที่ไหนล่ะ
ไปที่ไหน
เนี่ย
ไม่มันเป็น
ไม่ใช่
เอ้ย
อัญมณีกากาก
เด็ดแม่ไอสัตว์กูก็กะตีคอร์สเลยจังหวะเนี้ย
<laughs> เดี๋ยวพี่ชูให้
เฮ้ยหาดโอลิป่ะหาดโอลิ เออติดหนี้พีเคยูเอ็มหนึ่งวิเกมอีก10M
มา
เฮ้ยนี่
เอ้ยมาแล้วมาแล้ว
พร้อม พร้อมนะเอาอะไรเกี่ยง
ไป
อันไหนก็
มาหน่อยเว้ย
พี่โกโก้ก็ได้
กินออกไปกินออกไป
เอาหน่อยเอาหน่อย
พี่กบโก้
เออ
ไอ้เหี้ยมาแล้ว
ตัด
มาแล้วมาแล้ว ออกรอดออกรอด
เอ้ยพี่เล็กให้พิวพี่เล็ก
เฮ้ยเจอบอสนะ
เล็กแล้วต่อยเลยต่อยง่ายกบกบปล่อยเข้าไปพร้อมโต้อะกบ
เดี๋ยวเล็กให้เดี๋ยวเล็กให้ เล็กแล้วเล็กแล้วเล็กแล้ว
ไม่กับดักแล้วกับดักมันแล้วกับดักมันแล้วว้าว
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เฉียวอยู่เฉียวอยู่
เล็กแล้วเล็กแล้วเล็กแล้ว
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
ลองมา earthquake ลองมา earthquake
เออสัตว์แม่งดิ
อ่า
วางกับดักรัวๆวางกับดักรัวๆ วางกับดักรัวๆเพื่อนเออวางไว้รัวๆนี่ไว้
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้าไอ้เหี้ยเออ
นี่ไว้
สวยสวยสวย
นี่ไว้วางรัวๆเลยเพื่อนเพื่อนวางรัวๆ
บอกเขาบอก
เอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยกูโดนกูแตก
เพื่อนเพื่อนอ้าวกูตายกูตายแน่นอน
ซับแล้วซับแล้วเล็กแล้วเล็กแล้ว
กูตายแน่นอน กบไอ้โต้ต่อยเร็ว
สวย
อี
ไม่ตายไม่ตาย
พี่เค้กเล็กพี่เค้กเล็ก
Earthquake ไอ้เหี้ย Earthquake
เออเล็กให้เดี๋ยวเล็กให้ เล็กแล้วเล็กแล้ว
เฮ้ยได้เจอบอสเว้ย
ยังเถื่อนยังเถื่อน เอาเว้ยเอาเว้ย ตอนนี้น่าจะเป็นตัวสุดท้ายของคลิป
เออ ดูแล้วออกยากเหลือเกินบอสเนี่ย
เนี่ยออกโคตรยากเลย
เฮ้ย
ไปเลยเล็กแล้ว
โอ้งไม่ตาย
สวย
สวย
เล็กใหม่เล็กใหม่เล็กใหม่
เรื่องมันประมาณ400,000เรื่องมันประมาณ400,000อะ
ประมาณนี้ใหม่
ตายแล้ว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 กูอะตายแล้วไอ้สัตว์
สวยอยู่สวยอยู่
เอ้าผมก็ลืมไม่บอกว่าผมก็ลืมเสกลูกแก้วมา
อย่าล้นอย่าล้นโต้อย่าล้น
โอ้โห
ไป
กูว่ากูทำอะไรไม่ได้ละกูได้แต่ยื
เล็ก เล็กแล้วเล็กแล้วเล็กแล้ว
นมอง
เข้าพร้อมโต้ไงโต้
ตายไหม
ไม่ตาย
ไอ้กบ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
เข้าไปแล้วก็ไม่ต้องขยับอ่ะ
เล็กแล้ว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 
เข้าไปจ่อวาร์ปแล้วไม่ต้องขยับอ่ะ คอยดูโต้ต่อย
เรียกผมต่อยแล้วเด้งเข้าวาร์ปไปเฮีย
มันเลือดเยอะวะ
เล็กแล้ว
เลือดเยอะอยู่
เล็กแล้วเล็กแล้วไม่เยอะประมาณหกสี่ห้าหกแสนเนี่ยแหละประมาณนี้
พอตัวอยู่พอตัวอยู่ เยอะเอาฮีโร่หน่อยนึงอะ ไอ้ที่มันแอบหลังวาร์ปเรียกมาหน่อย
เอา ไอ้เหี้ยเออเควกไอ้สัส
อ้า เปี้ยงไม่ตายไม่ตาย
โอ้โหไม่ตาย เลือดเท่าไหร่วะเนี่ย
เล็กเลย ต่อยมันเท่าไหร่เนี่ยโต้
ไม่ได้เช็ค damage
เล็กแล้วเล็กแล้ว
เดี๋ยวกด IDK แป๊บ
มันอยู่ไหนวะเดี๋ยวเข้าไปดูให้ แล้วมันอยู่หน้าวาร์ปเลยมันอยู่หน้าวาร์ปไปถึงหลวงได้เลยโต้
ไปรับแล้ว
ไปถึงหลวงได้เลยเว้ย หลวงเลยโต้
หลวง
เอาเลยพี่
เอ
สวยไม่ตายอีกแล้ว
หลวงเลยโต้ไอ้โต้ต่อยตัวอะไรไม่รู้
อ
ไม่ผมต่อยบอสแต่มันกระเด็น
โอ้โหโต้
ต่อยบอลแล้วก็เด่นเหรอ
เออ มันกระเด็นติดฝาผนังเลยโดนปาโล่ หมัดละ160,000ติดเลย
ไปเลยก็แล้ว
อืม
เปี้ยง
สวยตายไม่ตายไอ้
ยังไม่ตาย
ไม่ตายไม่ตาย
สัส
เฮียเรื่องมันเยอะจังวะ
ไม่ตาย
มันฮิวมันมีฮิว ฮิวดอกละหมื่นหนึ่ง
พี่เค้กเล็กยังพี่เค้ก
วันหนึ่งเคให้โต้ขอเข้าไปเล็กให้ เล็กแล้วเล็กแล้ว
ต่อยโต้
เปี้ยง
สวยโต้อีลูโลน
เออ
อีลู 1 เมตร
สุดยอดอีล
สวยสวยู
กิมมี่กิมมี่
อีอุ้ย
เออมาดิกลางขาก็มาดิวะ
อ้า
เล็กแล้วเล็กแล้วเล็กแล้วเอ้ยเส้นโกง
โต้ชาร์จโต้ชาร์จพร้อมต่อย
โอ้ยเย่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 กูติดมือนกูติดมือน
บอลจับ
เฮ้ยมันมีครูแกนไป
แป๊บนึง
เฮี
มันจะมาบอสเรา
ยกูติดมือน
โต้ต่อยเลย
เล็กแล้วเล็กแล้วเล็กแล้ว
สวยโต้ 140,000
ใครมัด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  อย่าให้มันยิงอ่ะไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
เอ้ยแล้วใครมาแย่งเราวะเนี่ย
ล้างหลบอยู่
คนซื้อแถวนี้แม่งเยอะว่ะเฮีย
เฮ้ยมันไปแกนเอา MVP ไปแล้ว
เอ้า อะไรวะเนี่ย
อ้าว
อ๋อ
ยืนข้างพี่มา
โอเคครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับผมนะก็ ออกมาแค่นี้นะหมดไป 3,000 เม็ดนะครับผมนะก็ อย่างที่เห็นอะออกมาไม่กี่ตัวนะบอลนะส่วนใหญ่ก็จะได้พวก หลาย skill อื่นซะมากกว่านะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมนะฝากกดถูกใจนะกดติดตามไปด้วยละกันนะครับผมแล้วก็ฝากกด ฝากไปติดตามนะช่องเพื่อนแล้วก็ช่องพี่ช่องเพื่อนผมด้วยนะช่องน้องผมด้วยนะครับผมนะมี 8M Gamer นะ TP Gamer TV นะครับผมนะแล้วก็ สะดุด Channel นะครับผมนะ stream ไม่ค่อยบ่อยนะแต่ก็ stream เรื่อยๆนะครับผมนะโอเคเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมนะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ